สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมนะครับจอม rpcc ก็สำหรับวันนี้ใครกำลังตามหารถเก๋งไซส์เล็กทุกคนเป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูวันนี้พามาแล้วนะกับเจ้า เอ็ม จี สาม ตัวนี้ได้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า X Sunroof มาทุกคนเนาะได้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะครับสีดำสวยๆแบบนี้นะครับตัวไฟหน้าก็ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เลยมีไฟ daytime มาให้เรียบร้อยนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับกระจังหน้ารังผึ้งเนาะทุกคนเนาะในส่วนของตัวลวดลายล้อแม็กทุกคนอันนี้ก็ได้เป็นล้อแม็กอลลอยมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสวยๆเลยนะทุกคนเนาะกระจกพับภาพเป็นกระจกพับภาพไฟฟ้านะนี้มีไฟเลี้ยวมาให้นะครับแบบนี้เนาะและดูในส่วนของตัวภายในคันนี้นะครับนี่นะครับภายในก็จะได้ในส่วนของตัวจอ touch screen นะทุกคนเนาะมีในส่วนของตัวพวงมาลัย multifunction มาให้ ตัวเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับอันนี้ที่สำคัญ เอ็ม จี สาม คันนี้มีแต่ตัวซันรูฟมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสภาพสวยๆเลยนะนี่นะครับเลขไมล์ไม่ถึงแสนนะทุกคนเนาะราคารถก็ขายไม่ถึงสองแสนนะทุกคนตัวนี้นะครับในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารก็นั่งกว้างนั่งสบายอยู่นะตัวนี้นะครับที่สำคัญในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารทุกคนสามารถพับเบาะได้อิสระ หกสิบ สี่สิบ ด้วยนะคันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระทุกคนกว้างนะครับสามารถใส่สัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะอันนี้นะครับเห็นไหมมีในส่วนของตัวม่านที่บังสายตามาให้ด้วยเนาะอันนี้นะครับสามารถห้อยได้นะแบบนี้ บังสายตาคนมองข้างนอกเนาะทุกคนเนาะอันนี้นะครับก็มีมาให้เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะทุกคนเนาะนี่ก็ได้เป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย ซีซีนะทุกคนห้องเครื่องก็บอกเลยว่าสภาพตัวรถใหม่มากนะทุกคนเนาะไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้นะครับไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับตัวนี้เนาะทุกคนขายราคาไม่ถึง สองแสนนะทุกคน เอ็ม จี สาม คันนี้นะครับหากใครสนใจก็อย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์เข้ามาด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ